สวัสดีค่ะพี่ขวัญเกซี่นะคะตอนนี้นะคะแล้วก็มาอยู่ในเกม Minecraft นี่ใช่ค่ะเย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่ทูค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเอาชีวิตรอด 1.19 กันต่อค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนพี่ขวัญก็จะลงไปตามล่าหาเพชรกันต่อนะคะทุกคนและวันนี้นะคะเราจะทำห้อง Enchant นั่นเองเพราะว่าเราจะได้ Enchant ชุดเกราะของเรานะคะทุกคนพร้อมเปล่า เราจะไปแล้วนะเราจะไปลงแล้วนะลงถ้ำอ่ะ
พร้อมพร้อมพร้อม
เฮ้ยเตรียมพร้อมนี่หรอปา
มาดีมาดี
เขาขุดถ้ำไว้โคตรลึกเลย
ซับซ้อนซะเหลือเกิน
จริงเห็นว่าเขาขุดหาแร่แบบหาไม่เจออุ๊ยเดินระวังนะจ๊ะเดี๋ยวตกนะจ๊ะ ทางนี้ค่ะ เดี๋ยวจะไปสำรวจต่อจากที่พี่ขวัญขุดไว้นะทุกคนอะผิดทาง <laughs> ผิดทาง
ต่ำ
ทางตันต้องมาทางนี้ผิดทางนี่เราต้องลงไปข้างล่าง
โคตรมั่วเลยอ่ะ
เขาจำไม่ได้ดิว่าเขาสำรวจถึงไหนแล้วเนี่ยแร่ตรงเนี้ยเขาขุดไปเกือบหมดแล้วเขาแบบขุดไปใช่ป่ะแล้วมันเจอแบบถ้ำใหญ่ๆเลยอะแล้วเขายังไม่ได้สำรวจไงนี่ถูกแล้วถูกแล้วตรงนี้แหละ
โอเค
ตามผมมาครับอุ้ย อึ๊บ เอ้ยเอ้ยเอ้ยติด เอ้าทำไมเธอไม่ติด โอเค
ตัวเล็กไง
นี่เธอเห็นอะไรม่วงๆไหม
เห็นอะไรปะ เห็นนี่ไง
เห็น ว้ายเขียวๆอันนี้ไม่เอาระวัง โอ้โหแล้วเธอก็ให้มันระเบิดเนี่ยนะ โอเคไปลงตามน้ำไปวู้ฮู้
คืออะไรอ่ะม่วงๆนี้
เฮ้ยคริสตัลยังไงล่ะ ดูดิมีเสียงด้วยอะตอนเดินอะ แน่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 ได้ยินเสียงไหมล่ะ
บ้านะ
ขุดไปขุดไปขุดไป
พูดทำไมอ่ะ
ขุดไปเพราะว่าเราจะสามารถคราฟกล้องส่องทางไกลได้ แบบโคตรโชคดีเลยมาเจอทุกคนจริงๆมันไม่ได้ชื่อคริสตัลนะ
มืด
มันชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
มันชื่อว่า เราคุยไปหมดเลยเหรอ
ขุดบล็อกไปด้วยหรอ ขุดบล็อกไปตกแต่งบ้านก็ได้นะเพราะว่ามันมีเสียงอะ
เอ้า เราไม่เอาบล็อกเหรอ
จริงๆมันไม่ต้องใช้บล็อกมันใช้แค่ไอเนี่ยไอที่มันงอกออกมาเนี่ย ตอนแรกปล่อยให้มันงอกอะ เจอ iron ขุด iron ไปด้วยนะเธอเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำชุดก่อทำอุปกรณ์กันเพียบเลย
มันขึ้นยังไงวะน้ำอันนี้
นั่นแหละนั่นแหละถูกแล้ว โอเคทุกคนเราขอสำรวจตรงนี้นิดนึงเผื่อจะมีเพชร เผื่อเราจะเจอโอ้โห
โอ้โหแมงมุม
monster เพียบ
แมงมุมขยุม
แมงมุมเลยนะ
แมงมุมขยุ้มหลังคา
อ๋อ ว้าย
ว้าย
เธอกดใช้เกาะบังได้เนี่ยตอนมันระเบิดเงี้ยเราจะไม่เจ็บมาก นี่ข้างหน้าอยากให้มันระเบิด
ไป
iron นะ ตาม <chuckles>
มันไม่เข้าเกาะเราเลย
ใช่ไงก็ถึงบอกต้องใช้โล่ให้ทันแต่ว่าโล่มันก็จะพังนะ โอเค
เฮ้ยตรงนี้มีทางมา
อุ้ย ไปดูดิไปดูดิไปดูดิเผื่อมีเพชรอ่ะ
อื
แต่อย่าหลงทางนะบอกเลย
ม
หลงทางคือจบเฮ้ย เธอขึ้นมาดูดิดิ
ไหน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเดินตรงไปตรงไปตรงไปเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม
อุ้ย
เห็นอะไรไหม
น้ำ
ขอบคุณนะ
มีน้ำด้วยเหรอตรงเนี้ย
ไม่ใช่นะมองข้างหน้า
ว้าย
เฮ้ยเจอเพชรเฉยเลยขุดดีมีกี่เม็ดอ่ะ คือไม่เข้าใจไอ้พวกที่แบบให้ที่มันเห็นเลยอะทำไมมันให้แค่เม็ดเดียวอะ <chuckles> คือเราต้องไปขุดเองอะ
มันมีโอกาสเนี่ย มันมีโอกาสได้มากกว่า1 เมตรด้วยเหรอ
ไม่รู้สิก็เนี่ยเท่าที่เขาเห็นนะพอเวลาแบบเราเห็นแบบที่มันแปะไว้แบบเนี่ยตามเนี้ยมันได้แค่เม็ดเดียว มันจะไม่ได้มากกว่านั้นเลย ไม่งั้นต้องไปขุดหาเพชรเอาเองอะมันถึงจะได้แบบเป็นกองอะไรเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะหลงทางแล้วนี่เพราะว่าถ้ำมันดูใหญ่เหมือนกันเนี่ยเป็นไรอะ
ไม่หลงหรอกถ้าเราหลงเราก็ทับได้
เฮ้ยทำได้ได้ไง มันไม่ใช่ลัคกี้บล็อกนะมันเจ็บมันกระโดดลงทับหินน่ะเนี่ยคือเวลาเธอกระโดดใส่หินใช่ปะมันจะมี
มันเป็นอะไร
damage ว่าเธอหินจะแทงตูดเธออะเธอลองทำดูดิ
นี่ไง
ไม่ใช่ต้องหินใหญ่หน่อย ต้องเนี่ยอันเนี้ยลองดูเจ็บเห็นปะ
มันอันนิดเดียวเองนะ
เออก็ลองดูมันแทงตูดเธออะกระโดด <laughs> เจ็บอยู่ดีเออ
เจ็บดาก เจ็บดาก
ก็บอกแล้วหินมันแทงตูด ต่อไปนี้จะเจอกับความน่าเบื่อนะทุกคนเพราะเราจะขุดเหมืองหาเพชรกัน มันก็จะใช้เวลานะ ถูกแล้วถูกแล้ว
ใช่แล้วเพชรมันหายากด้วยดิ
จ้าแล้วเพชรมันหายากมาก คือเวอร์ชั่นใหม่อ่ะทุกคนมันต้องขุดลึกๆป่ะพี่ไม่แน่ใจอ่ะ
มันจะเอาลึกไปถึงแบบว่าแกนโลกเลยเหรอ
<laughs> อันนี้-22อ่ะเธอเขาว่าเอาสักประมาณ-10 14ประมาณเนี้ยเธอขุดไปข้างๆเขาเนี่ยเธอขุดไปทางเนี้ย คนละฝั่งเลยดูซิว่าใครจะเจอเพชรก่อนกันใครจะมีดวง
ขุดแนวตรงไปเลยเหรอ
ใช่ขุดแนวตรงก็ได้หรือว่า คือขุดแนวตรงใช่ไหมหรือว่านี่เธอดู หรือว่าเว้น2บล็อกใช่ป่ะแล้วก็ขุดอย่างเงี้ย ขุดไปดูอย่างเงี้ยว่าแบบฝั่งเนี้ยมีไหมโอ้แต่อันนี้มันมี gravel อะ
คือถ้ามีก็ต้องเจอเลยเหรอ
ใช่ถ้ามีก็เจอมันก็เหมือนเธองมเข็มในมหาสมุทรอะ แต่ขุดตรงเลยมันก็อาจจะไม่เจอนะ
จริง ไม่แน่หรอกถ้าคนมีบุญอะ
บางทีมันอาจจะอยู่แบบบล็อกข้างๆที่เธอขุดก็ได้แต่เธอขุดไปไม่เห็นอะไรเงี้ย มาลองดูกันดีกว่าค่ะว่าพี่ขวัญกับพี่ทูเนี่ยใครจะเจอเพชรก่อนกัน หรือว่าอันนี้เราจะไม่เจอเลย <chuckles>
โคตรไกลอ่ะ
เธอขุดไปถึงไหนเนี่ย ไหน
ยุโรป
โอ้โห
ทวีปยุโรป
โคตรไกลเขายังขุดหาด้านข้างอยู่เลย
ประเด็น ประเด็นประเด็นคือขุดไปข้างหน้าแล้วอะทอสเขาหมดแหละ
ใช่หรอ
เออก็ลงข้างใต้แทน
เธอดูในตัวเธอเผื่อมีทอสเพราะเขาเอาไปให้เธออยู่อะ
หมดแล้วหมดแล้วเหลืออันเดียว
หมดเลยเหรอเธอใช้ทอสเปลืองจังวะ
ใช่
<chuckles> ใช้ทอสโคตรเปลือง
กำลังไล่ขุดแบบว่าข้างล่างอยู่
โอ้ยทุกคนท้อว่ะ มันจะเจอไหมเนี่ยเพชรเนี่ย
จริง
คือแบบมันหายากมากอะ มันแบบการที่เราจะเจอเพชรเนี่ยมันโคตรยากเลย
มันต้องหายังไงก่อน
ขุดมั่วแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเจออะ
เออ มานี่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 
เจออะไรอะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โหเธอขุดโคตรไกลเลย
เอาจน pickaxe แตกแบบหนึ่งอ่ะ
ใช่หรอ
เออ
<chuckles>
ทาดา ทาดาทาดา
ทาดา เขายังไม่เจอเลยอ่ะทำไมเธอเจอก่อนเขาอ่ะแล้วเธอจะขุดยังไงใช้ดาบขุดได้ไหมบื้อ โอ๊ย
<chuckles>
ถ้าตีเขาทำไมนี่
อุ้ยเฮ้ยมันไม่ได้มีแค่อันเดียว
มีอุ้ย อุ้ยอุ้ย ขอที่ขุดหน่อย
อุ้ยแสดงว่าแถวนี้
ขอที่ขุดหน่อยขอที่ขุดหน่อย
แสดงว่าแถวนี้ อันนี้ขุดใกล้แตก
โอเค มีกี่เม็ดอ่ะ
แสดงว่าแถวนี้ต้องมี
นี่แน่ อุ้ย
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 4 เม็ดหรอ
บ้าน่ะ บ้าน่ะ
เวอร์มีอีกปะ
หาก่อนหาก่อนหาก่อนต้องอยู่แถวนี้แหละ
เพราะไม่น่ามีแล้วเนี่ยหมดแล้วน่าจะได้แค่4 เม็ด <chuckles>
เอาไปทำอะไรได้วะ4 เม็ด
ได้อยู่ก็ทำที่ขุดอะเจออีกเหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่ได้5 เม็ดรวมกับในถ้ำอันหนึ่ง
อ๋อรวมกับในถ้ำอีก1 อันที่บ้านเราน่าจะมีอีก1 อันมั้ง
ใช่ใช่ใช่ มันเป็นทรายแล้วนะตรงนี้อะ
เอ้า เอ๊ะ
อะไร
ขุดมั่วเจอเฉย
มีแค่สองอัน
มีแค่2 เม็ดเอ้ามีอีก ไอ้บื้อไม่ขุดดู
อ๋อไม่ได้ดู
ไม่ขุดดูดูดิมีอีกเม็ดหนึ่งโถเอ้
เจ๊ะ
ย ยาฮูไปได้แล้วได้กี่เม็ดสรุปยอดให้ดูหน่อยครับ
ได้ทั้งหมด8 เม็ด
เวอร์ เธอ ได้ยินเสียงอะไรไหม
ว่า
ปุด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 ตุบโป๊ะ
น่าจะเป็น คนจมน้ำอยู่ข้างใต้ดิน
โต๊ะโต๊ะ ไม่น่าใช่นะไม่น่าใช่นะเขาว่าข้างล่างมีลาวาแน่นอนเฮ้ยเฮ้ยอย่าของจะหายหมดแล้วตายนะถ้ามันมีจริงคือแบบ
ไป
ตุยเย่เลยนะ มันมีจริงปะเนี่ยเราต้องการลาวานะทุกคนเฮ้ย นั่นไง นั่นไงของจริงว่ะทุกคนโอ้โห เอออย่าแกล้งเขานะอย่าแกล้งเขานะของอยู่ในตัวเขาหมดเลยนะ
เธอถ้าสมมติว่าถ้ามีของในตัวแล้วตกลงไปตายนี่ก็คือของมันก็จะสลาย
ของหายหมดเลยครับผมใช่แล้วมันคือลาวาเนาะก็ขึ้นชื่อว่ามันคือลาวานะ
ถ้าเขาขุดบล็อกที่เธอยืนเธอจะโกรธไหม
ก็โกรธไงของเขาอยู่ในตัวเขาเต็มหมดเลยเลเวลด้วยเราเป็นเธอเธอโกรธไหมอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เธอโกรธไหมอะ
เฮ้ย
อย่าแกล้งเขาอย่าแกล้งเขา หูบ่อใหญ่ด้วย
แล้วถ้าเขาขุดบล็อกที่เธอยืนอยู่ล่ะ
อย่าเธออย่าแกล้งเขา หาทำนะเราอ่ะ
<chuckles> แค่นี้พอแล้ว
โอเค งั้นเราก็ ราดน้ำไปเลยฮะทุกคนยาฮู
อ้าวแล้วลาดเพื่ออะไรอ่ะ
ราดเพื่อมันเป็น obsidian ไงแล้วเดี๋ยวเขาต้องไปทำที่ขุดเพชร แล้วก็มาขุด obsidian ไหนเพชรอยู่ไหนนะเพชรอยู่ไหนนะ
อืม
โอเค เราต้องใช้เพชร3เม็ดนะทุกคนทำที่ขุด จึงเรียบร้อยได้มาแล้วครับ Diamond Pickaxe เขากลัวตรงนี้ข้างล่างมันเป็นลาวาว่ะ ฮึบขอให้ไม่ใช่ลาวานะข้างล่างอ่ะโอเค
โอเค
อ้าวของเต็ม ทิ้งหินไปเลย
มานี่ขุดไปเดี๋ยวเก็บให้
เอาเหรอ
ขุดนานเนาะ
ขุดนานใช่มันคือ obsidian อะมันก็ขุดนานอะ
แล้วที่ขุดมันพังง่ายไหม
ที่ขุดหรอทนทานที่สุดแล้วเพราะว่าเพชรก็คือแบบเป็นแร่ที่หายาก เธอบังการขุดเขาเว้ย <laughs> มันจะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่เลยอ่ะ
ใช่หรอ แค่มันยืนข้างๆแบบเนี้ยนะ
ดี นะไม่ได้โอ้โห
<chuckles>
มันต้องขุดใหม่เลยเนี่ย นี่ เอานี่ไปด้วยฮะ
เฮ้ยเราจะตัดไผ่ทำไมอ่ะกำลังสวยเลย
เก็บไผ่ไปหน่อยจะไปคราฟกระดาษเก็บให้หมด
เอากระดาษไปทำอะไรเรียนเหรอ
เอากระดาษไปคราฟหนังสือยังไงล่ะ เราจะต้องแบบเรียนรู้ไง ได้ไหมกระดาษอะ
ได้ทำกี่แผ่น
เขียนว่า paper เอามาเลยเอามาเลยเอามาเลยเราต้องใช้เยอะอยู่ละ แล้วเราก็ต้องใช้หนังสัตว์นะทุกคนซึ่งมีแค่3เท่านั้น3เท่านั้นจริงๆเราก็ใช้เพชรอีก2โอเคต่อไปนะทุกคนเราก็จะทำโต๊ะ enchant กันเลยจ้า นี่ ชะดา ได้มาแล้วครับโต๊ะ enchant ต้องทำห้อง enchant แล้วปะ ถูกปะ
ไม่ต้องหนอกไม่ต้องหนอก
มันต้องทำเธอ เนี่ยขุดแค่ตรงนี้นิดหน่อยก็ทำเป็นห้อง
โอเค
enchant เพื่อความสวยงาม เราจะเดินเข้ามาใช่ปะแล้วก็โต๊ะ enchant ก็จะอยู่ตรงนี้
ใช่
ตอนนี้คือพี่ทำหนังสือไม่ได้แล้วอ่ะทุกคนเพราะว่าขาดหนังอ่ะที่รัก เขามอบหน้าที่ให้เธอไปฆ่าน้องวัวมาซะ
อืม
แล้วเหลือน้องวัวไว้เป็นแม่พันธุ์แค่2ตัวเท่านั้นนะไปจัดการ
ไม่เอาไม่ทำบาปไม่ทำบาป
เอ้า
ไม่ทำไม่ทำ
เธอไม่ฆ่าสัตว์เหรอ
ไม่
หูวัวเต็มคอก
จะฆ่าหมดเลยเหรอ
วัวเต็มคอกบ้านก็เหลือไว้2ตัวไง
วิมันเยอะไปเปล่า
นี่แหละ นี่แหละอุ๊ยมันไม่ดอมหนังให้เขาอ่ะ เอาหนังมาไอ้หนู
สวยละ
เออได้ละได้ละได้ละ เอามาไอ้หนูเหลือไว้4 ตัวก็ได้เหลือไว้4ตัวก็ได้นี่ฉันแบบใจบุญนะเนี่ยเหลือไว้ต้อง4ตัวนะ
อุ้ย
ชาดา เนี่ยแล้วเราต้องทำชั้นหนังสือแบบล้อมรอบอ่ะแล้วสูง3ชั้นอ่ะเพื่อการ
เพื่อ
enchant ที่ดีไงก็คือถ้าเกิดมีหนังสือแค่ชั้นเดียวก็เหมือนเราแบบมีความรู้น้อยอ่ะเราก็จะ enchant ของได้น้อยอ่ะเข้าใจปะ
อืม
เราต้องทำแบบชั้นหนังสือให้เต็ม3ชั้นน่ะเราถึงจะแบบว่าเป็นคนที่แบบ มีความรู้เยอะอะไรเงี้ยก็ enchant ของได้เยอะอะไรเงี้ยเห็นปะมันจะมีช่อง lapis อยู่แล้วก็ใส่ดาบในช่องด้านซ้าย
แค่นี้เองเหรอ
ใช่แล้วเธอ enchant อะไรมาเธออ่านค่ามันไหม
อืมไม่ได้อ่าน
โอเคชุดเกราะ iron แบบว่าเต็มเซตอะครับเอาไป กางเกงเสื้อ รองเท้าเอาไป หมวก ไม่ต้องกดใส่ไม่ต้องกดใส่เพราะว่าเดี๋ยวต้องไป enchant อีก
ก็จะใส่ทำไมอ่ะ
เอา รีบเนาะ โอเค enchant กันดีกว่า อุ๊ยแต่เขาว่าใช้หนังสือมันยังน้อยอยู่นะแต่ว่าเขา enchant เล็กๆน้อยๆแล้วกัน
ไม่มีลาพีสอ่ะ
เธอไม่มี lapis ใช่ป่ะอ่ะเขาแบ่งให้ ว้าย โอ๊ย โอ๊ยตีเขาทำไมล่ะ
ใจร้อนใจร้อน
ขอกันดีๆก็ได้นะ เธอยิ่งเลเวลน้อยมันจะ enchant ได้น้อยมากเลยอ่ะ
งั้นไม่เอ็นแหละ
มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็ enchant ไว้ก็ได้เรียบร้อยครับทุกคนชุดพี่ก็แบบว่าเป็นชุด Iron Protect 1หมดเลยอะครับ อุ้ยดูแบบว่าดูดีมีราศีเลยอะ
บ้าเนี่ย
เวอร์น่ะดูดิชุดแบบวิงวับวิงวับอะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำอีกอย่างนึงนะทุกคนก็คือกล้องส่องทางกุย นี่ ผมมีกล้องส่องทางไกลไหมคุณครับ ข้างหลังครับ ข้างหลังครับ แน่คลิกขวาดูฮะว้า
มันเหมือนแว่นขยายเลย
ว ก็ใช่ไงมันคือกล้องส่องทางไกลลองส่องนู่นส่องน้องม้าดีกว่าส่องม้าเห็นปะ
มัน มันไม่เหมือนกล้องส่องทางไกลมันเหมือนแว่นขยาย
ดำทมินดำทมินเห็นไหมดำทมินยังอยู่คือแบบเราสามารถส่องไปไหนก็ได้ทุกคนไกลๆ ส่องมองไกลๆอ่ะ ดำทมินอยู่ดีไหมลูก
มองไกลๆไม่เห็นอะไรเลยอ่ะมืดมืดมาก
ก็มันไม่เห็นดิมันมืดอ่ะก็มันมืดอยู่เนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นไงเป็นไง
เราไว้ส่องแบบว่าอยู่บนภูเขาสูง
ใช่ภูเขาสูงส่องไปว่าแบบเอ้ยมีหมู่บ้านไหมนะตรงนี้มีอะไรไหมนะอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบเดินทางอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นของที่แบบว่าดีมากทุกคนเป็นไอเทมที่ดีมากนะ
อ่าฮะ
<laughs>
Yes
ใช่แล้วโอเคค่ะทุกคนวันนี้ก็ถือว่าเราทำภารกิจสำเร็จแล้วกันนะทุกคนเพราะว่าได้โต๊ะ enchant มาแล้วก็ได้ enchant ชุดเกราะด้วยนะคะทุกคนโอเคถ้าน้องๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย